อ่ะสวัสดีค่ะ
เอ่อมีเชฟนะ
ตอนนี้ให้ช่วยไปแบกน้ำ
เชฟมาต้มก๋วยเตี๋ยวให้กับ
ต้องให้ใจเอ็มแล้วถ้าช่วย
อืม
ทีม
แบกน้ำ
น้ำอยู่ไหน
เอ่อช่างแล้วก็ YouTube นะฮะ
น้ำอยู่ไหนก็
มันจะมีอยู่สองอย่างที่ครัวกลางกับร้านกาแฟ
รับประทานนะวันนี้ เขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนั่นเองนะ
อืม
จากสูตรของคุณตุ๊กกี้นะฮะนี่นะ
น้ำที่เป็นกระติกอะ
น้ำถังนะน้ำถัง
ติกใหญ่ๆนะเป็นถังอะ
อืมเทสินะลูกเอ้ย
ใหญ่อะ
อยู่อยู่ครัวกลางใช่ไหม
สองโมงเขาไม่ได้โคกกลางก็ลงโดมบ่
อืม
คุณตุ๊กกี้นะ
อ่ะเราเองไปเดี๋ยวเองไป
โอเค
คุณตุ๊กกี้ก็
เออเดี๋ยวเราค่อยไปก็ได้อืม
ทำกับข้าวก็อร่อยนะทุกคน
ไม่ใช่ปานไปแล้วเหรอ
อ่า
หืม
ไม่ใช่ปานไปแล้วเหรอ
จักซาปานไปแล้วก็ดีนะเขาเอารอไปสุกมันมีแบะไม่ได้ได้มัน
อ่าสามารถ
ไม่
มี
เปิด
นะ เราเกไม่มาไม่ได้หรอก
ขายได้เลยนะฮะ
มันแบะไม่ได้เนาะมัน
อืม วันนี้
อืม
มี
รู้สึกว่าจะมี
จ้าไปครัวกลางดีกว่าพี่จา
ของมาแบบ ของนะ FC นี่ฮะ ของใหม่นะฮะ
ค่ะ
สินค้าใหม่ของ
น้ำพริกกากหมู
จิโกนะฮะ
กินเลยดิ
กินกากหมู
เอ่อลำอีหลี Japan นะนี่ค่ะลำอีหลี Japan นะทุกคน
อ่ะลำด้วยนะ
เป็นเป็นอะไรนะลำค่ะ
เวเวลากินอย่าลืมลำนะ
ลำอีหลีนะคะ
อืม
อืม
ภาษาเหนือภาษาอีสานรวมกันค่ะ
ลำ ลำติดต่อได้นะ FC ติดต่อได้ที่ช่องจิโกเจแปนหรือคุณตุ๊กกี้ได้เลยนะคะ ค่ะ ช่วยกันสนับสนุนสินค้าของยูทูบเบอร์เรานะ ก็ในอนาคตนะคะเอสแอนก็อาจจะมีสินค้า
หัน หัน หันสติ๊กเกอร์ออกไปทางโน้นได้ไหม
ขายออนไลน์นะทุกคน
ค่ะ
สติ๊กเกอร์หัวมาลายอะ
นะคะ ค่ะ
อ๋อ อันไหนคะนี่เหรอ
ในอนาคตอาจจะเอาสินค้า
นู่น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 ที่ที่หม้อที่หม้อ
ของสุรินทร์นะฮะมาขาย
มันติดเหรอ
ติด
ติดเหรอ
นะคะฝาก FC ทุกท่านนะฮะ
สิคะเมื่อวานนี้ลุงช่างหันออกเลย
ค่ะ
เหรอ
อ่ะ เดี๋ยวไปเปลี่ยน
ห่วยมันก็ไม่ใช่เต็มเต็มระบบของเรา
ชุดก่อนนะเรา
ของเราไม่ใช่เต็มเต็มระบบ
เออ แบบนั้นก็ได้ ไม่ให้เราถ่ายไปไม่ให้ไม่เห็น
โอ้พริกไทย
อะไร ค่อยแหละ พูดเลย
คั่ว
ไม่เนี่ยกินก๋วยเตี๋ยวมันต้องมีแบบนี้
อ๋อ
มีนั่นแหล้วคนกินเสียกินเผ็ดเลย
นึกว่าว่ามันดำไว้ตรงนี้แหละกู
จะได้ดีก็มีกะปิอีกนะ
อ่า
กะปิของป้าก็มีนะเมื่อวานค่อย
โอ้ย
เราก็มี
เก็บมา
เดี๋ยวถ้าก๋วยเตี๋ยวเรือมันมีกะปิอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
มีค่ะมี
มี
เนี่ย
กะปิ
เราถือมา
ตุก
แล้วก็
เรียบร้อย
กี้แกเตรียมพร้อมหมดแล้ว
แล้วก็พริก
โอ้โหย
วันนี้น้ำตกด้วย
ก๋วยเตี๋ยวเรือต้องใส่เลือด
อืม เมื่อวานมีป้า
เลือกก็ใส่ถังเลยแช่เย็น
หาซื้อ
ใช่ค่ะหนูจะใส่ลงหม้อเลย
เอาคนละห่างเลยมันมันมีสองอันเห็นไหมไอ้หม้อนู้นน้ำตกไอ้มันนี่น้ำไอ้นั่นก็ว่าไป
ไม่มันมันต้องใส่เลือดเลยค่ะถ้าก๋วยเตี๋ยวเรือ
ใช่เพราะว่าซูซูกิก็ใส่เลือดในหม้อเลย
ใส่ในหม้อในหม้อเลยค่ะ
มันจะมีลูกมียังไม่ได้เอ็ดหลายเธอเนาะ
ใช่ค่ะ เพราะ
ใช่
เอ็ดตักเอาน้ำเลย
ว่า อากาศมันร้อนถ้าเกิดเอาเลือด
เออ
อืม
ข้างนอกมันจะคาว
เลือดมันเสีย
อืม
ต้องใส่ในหม้อเลย
เสียอืมเพราะว่าช่องมันมีสามอันนี่สองอันเนี่ย
ต้องนาไว้ลูกช่องนั้น
ฝั่งนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ไปเลย
ฝั่งนู้นก็น้ำตกไง
กินเลิกหมดเลยเหรอวันนี้
เออรวมเลยนะ
เรือหมดเลย
โลหมดเลยไม่ได้แยกพรุ่งนี้ก็ไม่อาจจะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำลูกเปล่าหนึ่งอาทิตย์
มันกลัวมันไม่หมด
เห็นป้าพูดอยู่เมื่อวานเมื่อเช้านี้
อ๋อ มีเรื่อยๆใช่ไหม
เอาหลายๆอย่าง ลงวัดลงวัดหน้านะอาหารตามสั่งก็ได้บัดนี้ ก็อุตส่าห์วิ่งไปว่าจะถ่ายคลิปเขาลำแล้วเด้งตึงแล้วถ่ายไม่ได้แล้วว่ะ
รอน้ำก่อน
ฝาเลย
หนูหาปลาไม่เจอเลยนะคะ
ทีนี้ก็ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเรารอ
นี่เดี๋ยวให้ฝามันปิดเลย
ชิมกันนะคะ
ฮันเดจะเอ็มแบะมาละเฮ้ย
กี้นะคะก๋วยเตี๋ยวเรือนะสูตรตุ๊กกี้นะจะแซ่บนัวขนาดไหนรอชิมพร้อมๆกันค่ะ
นี่นะคะเดี๋ยวเราก็รอกินวันนี้แหละนู่นจะเอ็มแบกน้ำมาแล้วค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
เลือด
เราต้องเอาไปแกงด้วยแล้วมั้ง
อะไรคะ
สว่างเนี่ย แกงเลย
แล้วแต่อ่าจุเจ้าอยากทำเมนูอะไรก็ทำเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อเช้านี่นึ่งแล้วนี่ที่ที่แฟนที่แอนเอามา
เดี๋ยวเราก็เป็นลูกมืออาเคเลย
เออ
เดี๋ยวช่วยเพื่อนเทใส่ว่าจะเอาขนาดไหนน้ำ
จะอยากแกงก็แกงเลย
ก็เกือบเทหมดแล้ว
จะอยากผัดก็ผัดเลย
กินได้ทั้งวัน
สไตล์ของค่อยพลักค่อยแกงแล้ว
กินคือเก่า
ไม่กินไม่กลัวไฟเหลือสามอย่างที่มีใครกินเด้
พวกคุณ
ผัดใส่ไข่ก็ได้
เพราะว่าค่อยแกง เพราะว่าถ้าใส่ไข่ค่อยก็ไม่เคยกินเด้ค่อยว่ามันเหม็น
เอาจริงอ๋อเหรอ
เห็นค่อยไปยืนดูคลิป
อืมก็แล้วแต่คนชอบเนาะ
มันกินไม่เหมือนกันไงค่อยก็เลยบอกว่าวันนั้นแฟนค่อยมา
อืม
อ่าแม่ดาบอกป้าที่บ้านเอาไปแกงเลยเอาไปแกงเลย ค่อยว่าแกงไม่ได้แฟนป้าที่บ้านก็กินเหมือนป้าที่บ้านนั่นแหละ
อืม
แต่ถ้าเราแกงแบบเนี้ยแล้วคนอื่นเขาจะกินไม่ได้ แต่เราถ้าคนอื่นแกงเนี่ย
เราก็กินไม่ได้
ค่อยกินได้ กินได้ แต่ผัดใส่ไข่อย่างเงี้ยค่อยกินไม่ได้
บอก
แต่ถ้าสดน้ำอะไรเงี้ยได้
อืมอืม
โอเคพอดีสองหางเลย
อืมเดี๋ยวเดินไปลงคลิปก่อนแป๊บนึง
หอมมาแล้วยังไม่ทันได้ร้อนนั่นนี่บอจะเอ็ม ถ้าร้อนจะหอมขนาดไหน
มันไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มีไวไฟอ่ะ
เครื่องเครื่องเยอะ
เครื่องเยอะ
ของยายนี่ไม่ไม่ถึงเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
มันเครื่องนี้มันไม่มีของยายให้นี่
เผ็ดหอม
ยา
อืม
มีข่า
ไม่ได้เชื่อมเข้า
อืม
มีหลายอย่างมาก
นี่เครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวเรือของหนูนะคะนี่คือเครื่องปรุงนะคะ
มาดูเครื่องปรุงค่ะ
เครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ก็จะมีขาดไม่ได้คือกะทิ
อื
โอ้
มเนี่ยเห็นไหม
แล้วก็
มาทานกะทิพอดี
เต้าหู้ยี้
อืม
อื ม
ต้องใส่ค่ะ ถ้าก๋วยเตี๋ยวเรือต้องใส่
ใช่
ถ้าไม่ใส่ไม่ได้
สุ
อืมก๋วยเตี๋ยวเรา
อร่อย
ใช่ค่ะ
ต้องมีกะทิ
ใช่ค่ะกะทิแล้วก็เต้าหู้ยี้
อืม
นะคะ
เราต้องใส่อะไรด้วยคะ
ใส่ใจค่ะ เหมือนป้าในบ้านพูดเมื่อ
โอ้สุดยอดนี่
อืม
วาน
คือสูตรลับเลย
ชิมน้ำพริกกากหมูกับไข่ต้มนะคะ
นี่ไง
อันนี้
อื
อร่อย
ทำมาใหม่ค่ะชิมค่ะ
ม
แอนดิแอน
มาเด้อจะเอ็มเด้อนี่น้ำ
เอาเอาเลย
ใครยังไม่ได้กินข้าวค่ะ
พริกกากหมู มาแม่มาแม่
เอาเลยเอาเลย
พริกเผาแซ่บเลย
มาเลยมาเลย
อุ้ยคุณตุ๊กกี้เชื่อไหม
น้ำพริกกากหมู
ชิมชิมล้างมือ
ค่ะ
ดิฉันได้
กับไข่ต้ม
ผักกับคุณเลยค่ะเพราะดิฉันทำก๋วยเตี๋ยวน้ำใสไว้ค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะค่ะ เอาเลยค่ะ
ไม่ต้มน้ำซุปเรียบร้อยเลย
อืม ค่ะ
อื
น้ำ
ม
อันอันนี้
น้ำซุปเอาอะไรทำซุปอ่ะ
ชิมน้ำพริก
โอ้ก็
ต้องกิน
เป็นแบบเจค่ะ
ผงมันด้วยนะคะ
มีหัวไชเท้าด้วยค่ะ
ผงด้วยนะ
ใช่ค่ะ ต้องเอาข้าวจิ้มผงใช่
อร่อยอ่ะ อร่อย อร่อย
อืม
สินค้าใหม่นะคะ ของช่องที่โกเจแปนนะคะ
อืม
อ่า
อืมสามคำเลย
วันนี้
แซ่บนี่ได้แต่เอ็มข้าวนี่เด้
มีก๋วยเตี๋ยวเรือ
อืม
ลูกนี่
ขาดไม่ได้คือแคบหมูนะคะ
กินกับข้าวก็ได้เด้อ
อืม
เอาแคบหมูมากินกับก๋วยเตี๋ยวเรือ
อืมตรงนี้นะก็เป็นอีกหนึ่งวันแล้วที่เรามีความสุขมากเลยนะทุกคน
ครบทุกอย่างค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะเพราะว่า
ครบทุกอย่างค่ะ
คุณลูกกี้ก็มานะอืมอืมนะก็รอน้ำนะรอน้ำเดือดก่อน
กระดูกหมูซี่โครงหมู
ค่ะ ใครจอง ใครจองชิมกระดูกหมู
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณที่ติดตามมากค่ะ
เปื่อยๆเนาะ
ใช่ค่ะ
เมื่อวานป้าในบ้านกับย่าชีกินก้นก้นหม้อ
ฝากสั่งผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ ในช่องแอนแฟมิลี่นะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ ต้องต้องก้นหม้อเนาะกระดูกอร่อยมาก
อร่อยมากเลยเมื่อวานเนี้ย
อืม
เออมันเนื้อมันเปื่อยแล้วดี
นัวอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
อืม
เราจะเอาก๋วยเตี๋ยวมากินพร้อมกันกับเขา
อืม
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสเจกับก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
นี่สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะก๋วยเตี๋ยวเรือต้องมีผักบุ้งแก้ว
เนื้อ อืม ถูกต้อง
อืม
นี่สิ่งที่อร่อยที่สุด
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายลงไปแล้วอะลงอะ
ใช่ค่ะ นี่คืออร่อยที่สุดนะคะ ต้องมีผักบุ้งแก้ว เพราะว่ามันจะมันจะกรอบกับผักบุ้งธรรมดา
อ้าวทำไมมันไม่ติดวะ
ใช่
ผักบุ้งธรรมดามันจะออกเละๆเนาะผักบุ้งแก้วมันจะได้เคี้ยวกรอบเวลากินกับก๋วยเตี๋ยวเรือ
จะเหนียวเหนียว
เออใช่
ค่ะ
แล้วเวลาเราทำไอ้นั้นอะ
ต้นมันใหญ่เนาะ
ใช่ค่ะ
แกงแกงอะไรนะแกง
แกงเทโพ
เป็นเทโพค่ะ
แกงเทโพต้องใช้แบบนี้
ใช่ค่ะ
อร่อยมาก พูดแล้วก็ไม่ได้กินนานแล้วเนาะ
เมื่อวานสิ่งที่ตามหายากที่สุดในในบรรดาเครื่อง
มีกินซีมันได้แกงเทียผู้มาเลย
อืม แม่
หืม
แกงเทโพอร่อยอ่ะ
บอก
เนี่ยแต่เรายังไม่ค่อยได้กินเลยเนาะ
กะทิใส่หวาน
ไม่เคยเลย
ไม่เคยกินเหรอ
ไม่เคย
คือถ้าเป็นอาหาร
อย่าว่าแต่ทางนู้นเลย
อย่า
ทางนี้ก็ยังไม่เคย
แบบอาหารไทยๆอะไรเนี่ยไม่เคยแบบไม่ค่อยได้กิน
หนูหม้อเอียงเกือบแล้วบอกจะเอ็ม โอ้ยเกือบไม่ได้กินแล้วเนาะ
อืม เพราะว่าแถวแถวทางนู้นเขากินแต่แบบง่ายๆเนาะ
ได้ไหมคะ โอเคยัง
อืม
น้ำพริกอะไรเงี้ยเนาะแบบเงี้ยเออ
อืมเขากินอาหารอีสานนะก็เลยไม่ค่อยได้กินอาหารพวกนั้น
เดี๋ยวเราก็รอกินนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ
อุ้ยรถใครมาน่ะ
มื้อใกล้เที่ยงนะคะ
โอ้โหลูก
รถใครอ่ะ
สำหรับ
ไม่รู้
คลิปนี้ก็ขอ
ทายทายทาย
ล้อใหญ่เลยนะเฮ้ย
เพียงเท่านี้นะคะก็ขอสวัสดี
ใครวะเอาเข้ามาเลยเข้ามาเลย
โอ้โอ้
เกือบไปแล้ว
เสียบอยเสียบอยน่าจะเป็นเสียบอย
อ่า
น่าจะใช่อยู่เนาะ
มาสู่หมูเขาเห็นเรื่องนี้
สิ่งสิ่งที่หายากที่สุดนะคะ
สงสัย
อืม
สิ่งที่หายากที่สุดก็คือเลือดหมู เมื่อวานตามหายากมาก ไม่ค่อยมีขาย
เอา
โอ
ไม่
สวัส้ดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอก
เอารถล้อใหญ่นี่บอกมาเซอร์ไพรส์
เดี๋ยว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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อืม
แต่นี้ยังไม่ได้เลย
ว่ายังไง
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง